อ่ะเอาที่น่ารักบ้างนะอันนี้ลิงมันร้ายเอาที่น่ารักบ้างไหม
ไม่ร้ายลิงก็น่ารัก เดี๋ยวไปดูสัตว์อีกอย่างหนึ่งก็น่ารักเหมือนกันบางคนบอกว่ายิ่งถ้าเป็นแบบเราก็เลยพูดถึงควาย
ครับ
ยิ่งถ้าเป็นแบบควายเผือกเนี่ยยิ่งแบบโหสวยงามแล้วคนก็ชอบกันด้วยจำกันได้ไหมคะก่อนหน้านี้มันจะมีเจ้าโก้เมืองเพชร
ไปทำเนียบรัฐบาล ผมยังไม่เคยเข้า
ตัวใหญ่เลย
ทำเนียบเพื่อพบนายกได้แบบโก้เมืองเพชรเลย
<laughs> อิจฉาโก้เมืองเพชรเลยนะได้เข้าทำเนียบรัฐบาลไปพบท่านนายกแล้วก็โอ้โหมันสวยมากคือทรงของมันก็คือตัวใหญ่แล้วรูปทรงต่างๆของมันเนี่ยมันก็เลยทำให้คนมองว่าจริงๆแล้วควายไทยเราอะมีหลากหลายนะคะที่มีความงดงามนอกจากควายของเจ้าโก้เมืองเพชรแล้วอะมันก็จะมีกระแสที่เขาพูดถึงควายอื่นๆที่เราพัฒนาพันธุ์ไปเรื่อยๆจนมันเป็นควายที่เป็นชั้นนำสามารถส่งออกได้ด้วย
ใช่ฮะ ฮะ และนิยมเลี้ยงแล้วราคาแพงนะครับ
ค่ะ
มีมูลค่าสูงต่อปีเนี่ยปีหนึ่งเป็นล้านบาท
ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเรื่องนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันในสกู๊ปเมืองไทยไทยขออภัยค่ะเมืองไทยใช่เลยนะคะเรื่องนี้ติดตามกันคุณกับคุณจักรเพชรกุลทองค่ะ
เกิดเป็นควายเผือกอย่างโก้ได้เข้าพบนายกก่อนเราซะอีกอ่ะ จากกระแสควายเผือกยักษ์สูงเกือบเท่าหัวนายกเศรษฐาราคา 18 ล้าน ทำให้ผู้เลี้ยงควายไทยในหลายจังหวัดเร่งพัฒนาสายพันธุ์ควายเผือกมาสู้กับเจ้าโก้เมืองเพชรกระทั่งได้พ่อพันธุ์อย่างสวย ใหญ่ยาวแข็งแรงทั้งสี่ขาคออวบหนาบึกบึนเขาโงงอย่างกระวงพระจันทร์นี่คือน้องเพชรนาคาควายเผือกเงินล้านของบ้านไร่นาบุญจังหวัดนครนายก แชมป์ควายสวยงามเพศผู้วัย 5 ปีหนักตันกว่าๆส่วนค่าตัวไม่ต้องพูดถึง จากลูกควายเผือกที่ซื้อมาเลี้ยงในราคา 400,000 บาทเลี้ยงได้ 2 ปีกว่าๆปัจจุบันมีคนมาเสนอราคาให้ถึง 1,500,000 บาทแล้ว สร้างความภาคภูมิใจให้กับหนึ่งในสมาชิกชมรมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดนครนายกที่สามารถเพิ่มมูลค่าควายไทยและยังเพิ่มรายได้ให้ผู้เลี้ยงโดยการนำน้ำเชื้อของเจ้าเพชรนาคามาผสมพันธุ์กับน้องหงฟ้าควายดำแม่พันธุ์ชั้นดีจนได้ลูกสาวควายเผือกร่างใหญ่เหมือนพ่อชื่อว่าน้องฝ้ายเงิน คุณผู้ชมครับนี่คือความน่ารักของเจ้าฝ้ายเงินครับทายาทควายสวยงามจากเจ้าเพชรนาคาแต่นี่คือลูกสาววัยเพียงแค่1 ปี 10 เดือนครับที่กำลังจะกลายเป็นแม่พันธุ์ชั้นดีมีคนจับจองแล้วอยู่นี่แค่1 ปีกว่าๆราคาไปถึง 250,000 บาท นี่คือความภาคภูมิใจของอีกหนึ่งฟาร์มก็คือฟาร์มธานีควายไทยของจังหวัดนครนายกที่สามารถขยายพันธุ์จากควายเงินล้านมาสู่ควายเงินแสนส่งต่อรายได้สู่ชมรมคนเลี้ยงควายสวยงามที่นี่ครับ
ก็คือตอนแรกที่เราเอาเพชรนาคามาผสมแม่เขาก็เราเห็น ส่วนดีของเพชรนาคาคือเขาเป็นควายเจ้าเนื้อครับให้ลูกเนื้อดีเพราะว่าหลักๆแล้วการทำปศุสัตว์ก็คือ มันก็ต้องลงด้วยคำว่าเนื้อครับผมแต่คราวนี้ เราก็เอาถ้าเกิดมันสวยแล้วก็มาเล่นเป็นควายสวยงามในวงการเขาก็เล่นเป็นควายสวยงามครับเลือกเอาสันตัวที่ กะว่ามองแล้ว ดูสวยอ่ะพี่แล้วก็เอามาเล่นมาประกวดกันในวงการนะครับผมก็คือหลักๆในกลุ่มชมรมของนครนายกเราตอนนี้หลักๆเราก็จะใช้พ่อพันธุ์ที่อยู่ในจังหวัดก่อนครับ ในชมรมเราจะใช้พ่อพันธุ์อย่างมีเพชรนาคาคือเผือกแล้วก็ออมสินก็เผือกแล้วก็มีควายดำก็มีขุนแผนที่คลองผมตัวหนึ่งซึ่งขุนแผนก็เป็นสายทางใหญ่ห้างนาที่อุทัยพอมาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ จะใช้น้ำเชื้อจาก พ่อดังๆอย่างโก้เมืองเพชร เพชรลำโขงอะไรอย่างเงี้ยครับมาใส่อีกชั้นหนึ่งคือทำเป็นขั้นตอนไป ตอนนี้นะครับที่ ในส่วนตัวผมก็คือควายไทยผมว่า เป็นเบอร์ต้นๆของควายโลกเลยครับที่เขาเลี้ยงควายนะฮะในแต่ละประเทศที่เขามีควายเลี้ยงผมว่าประเทศไทยเราพัฒนาไป ล้ำหน้ากว่าประเทศอื่นเยอะครับเพราะเกษตรกรตอนนี้พร้อมแล้วครับ เกษตรกรรากหญ้าเราพร้อมแล้วมีของในมือแล้วแต่จะทำยังไงให้ชาวโลกได้เห็นแค่นั้นเองครับ
จังหวัดนครนายกกำลังตื่นตัวเรื่องควายสวยงามเป็นอย่างมากเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเพิ่งจะมีสนามจัดประกวดควายสวยงามเป็นครั้งแรกที่หน้าเขื่อนขุนด่านปราการชล เรียกได้ว่าเกษตรกรไทยหันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาสายพันธุ์พัฒนารูปร่างกันมากขึ้นเพื่อสร้างควายสวยงาม
อืมเห็น
เมืองไทยใช่เลยนะคะ
ฮะ ครับเห็นราคาควายแล้ว น้อยใจเหลือเกินมูลค่าไปที่ทำเนียบ18 ล้าน
ค่ะ
เมื่อกี้เลี้ยงปีเดียวขึ้นมาล้านกว่าบาท
แล้วก็มีตั้งแต่ 300,000 400,000 นะ
<laughs> น้ำเชื้อก็เป็นหมื่นนะ
จะบอกมันมีมูลค่ามากกว่าเราเหรอคะ เห็น
คือ
เดี๋ยวนะดิฉันเห็นชื่อนะโก้เมืองเพชรแล้วมีอะไรนะ
ฮะ ฮะ อ่า เพชรนาคา
เพชรนาคา
ขุนแผน
ขุนแผนแคทบางแค
ฮะ
ใหม่สัพยาได้ไหมคะ
อันนี้มูลค่าน้อยหน่อย แต่ทางชมรมควายสวยงามนครนายกเขาฝากมาฮะ สำหรับคุณผู้ชมที่ มีฐานะและอยากจะมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเอง
ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวน้องหมาน้องแมว
อันนั้นปกติละธรรมดาละ
เลี้ยงน้องควายได้นะฮะแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะว่าเลี้ยงแล้วจะเลี้ยงที่ไหนยังไง ซื้อแล้วฝากเลี้ยงได้ ถ้าอยากดูติดกล้องวงจรปิดเราดูควายของเราได้ตลอดเวลา
นะ
และ
หรือถ้าคุณมีที่มีทางหน่อยคุณก็เอามาเลี้ยงที่บ้านคุณก็ได้
ราคาขึ้น บ้านที่กรุงเทพคงจะลำบากฮะ
<laughs>
แต่อันนี้คือซื้อแล้วก็ฝากเลี้ยงจ้างเขาดูแลเสาร์อาทิตย์อยากจะไปดูควายของตัวเองก็ไปได้เขาจะขัดดีหวีวันให้ตลอดและดูกล้องวงจรปิดได้และมูลค่าเห็นไหม
ค่ะ
ปีเดียวเนี่ยขึ้นมา 250,000 ขึ้นราคาขึ้นตลอด
ค่ะ
เหมือนเล่นทองเลยแต่นี่เล่นควายสวยงาม
แล้วถ้าเกิดมันโตไปเรื่อยๆโตไปเรื่อยเราก็เอาควายของเราที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยขายกลับไปที่เขาได้ไหม
โอ้ยตลาดยอมรับอยู่แล้ว
ค่ะ
หรือยิ่งกว่านั้นถ้าควายของคุณผู้ชมถ้าไปซื้อไว้เนี่ยส่งเข้าประกวดแล้วชนะ
ค่ะ
มูลค่าจะทวีคูณเหมือนโก้มงเพชรอ่ะเขาได้แชมป์ได้อะไรเงี้ยราคามันจะสูง
มูลค่าเขาโอ้โห 18 ล้านเลย
เพชรราคาก็เหมือนกันเขาก็ได้แชมป์
พอจะมีเงินสักนิดไหมคะขอยืมต้นทุนหน่อย
ก็ว่าจะ ไปเลี้ยงก่อนเนี่ยไปฝึกเลี้ยงก่อน
<laughs> ขนาดเงินสมัครสวยังไม่มีนับภาษาอะไรเงินจะซื้อควาย
ก็ย้ำนะ ถ้าสนใจฮะเบื่อน้องหมาน้องแมวนะ
ค่ะ
เป็นทาสหมาทาสแมวเป็นทาสควายได้ฮะควายสวยงามนะฮะควายสวยงาม
ค่ะ แล้วคอยติดตามเมืองไทยใช่เลยกันในวันอื่นนะคะเดี๋ยวเรามีให้ติดตามกันเป็นระยะระยะนะคะส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับเรื่องดังหลังข่าวดิฉันชาดาสมบูรณ์ผลคุณอิทธิพันธ์บัวทองและทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ติดต่อได้ครับ ครับ ฮะ สวัสดีครับ